ด้านหน้าตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีน้องๆทีมงานของเรามายืนเพื่อร่วมทำพิธีด้วยกันค่ะ
นี้เราก็จะ ใช่เดี๋ยวถึงเวลาแล้วเราเดี๋ยวให้น้องพี่แม่แม่ขยับนะ
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ให้แม่แม่มีที่นั่งกันก่อน
โอ้ยแม่แม่น่ารักมากบอกว่าอยู่อยู่แบบนี้ได้เลยแม่โอเคแล้วขอบพระคุณมากนะคะ
นะคะ ซึ้งมากเลยอ่ะนะคะขอบคุณมากมากแล้วทุกร้านค้านะคะบอกพี่เอว่ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี น้องต้นข้าวทุกคนเลยนะคะทุกคนซื้อของจนตอนนี้บางร้านนะคะ
ของหมด
ของขายหมดแล้วนะคะ
อืม
อย่าลืมนะคะตอนนี้เวลาเพิ่งกี่โมงคะ
สี่โมงสิบห้าค่ะ
สี่โมงสิบห้านะคะสี่โมงสิบห้าให้เราคิดไว้เลยว่าพิธีการทุกอย่างจะเริ่มกันประมาณเออสี่โมงสี่สิบห้าหรือห้าโมงอย่างเนี้ยค่ะ
เหรอคะค่ะ
ใช่เพราะว่ารอน้องรอรอน้อง
อ๋อน้องต้นข้าว
แป๊บหนึ่งจะได้พิธีจะได้ไปในเขาเรียกว่าเนื้อเดียวกันเนี่ย
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นะคะและเดี๋ยวเราจะมาร่วมด้วยกันนะคะวันนี้เดี๋ยวพี่เอขอตัวไปพักหลังเวทีก่อนทุกคนก็เหมือนกันนะคะพักด้วยนะคะเดี๋ยวไม่มีแรงนะคะขอบคุณค่ะ
เก็บเลย ขอบคุณค่ะ